คือบ่ต้องให้มันสุกบ่ต้องหั่นเลยต้มใหม่
สวัสดีครับพบกับรายการเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่กันทรวิชัย เดินทางออกจากพัทยาเมื่อคืนตอน ประมาณทุ่มครึ่ง แล้วรถก็พาเราวนไปที่บ่อวิน กลับมาที่พัทยาอีกรอบหนึ่งสรุปแล้วเมื่อคืนวนบ่อวินแล้วก็พัทยา อยู่รอบหนึ่งออกจริงๆ3 ทุ่ม ตอนนี้ประมาณ2 โมงเช้าก็เพิ่งมาถึงที่กันทรวิชัยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปที่บ้านภรรยาผมเองนะครับ คือบ้านอะไรหนู
หลักด่าน
บ้านอะไรบ้านเหลาอะ
หลักดาน
ฮะ
หลักดาน
บ้านหลักด่านนะครับมาหลายที่ยังจำไม่ได้จะพาไปบ้านหลักด่านไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านของคนที่นี่กันนะครับว่าเป็นยังไงครับผมไปลุย ตอนนี้คุณภรรยาก็มารับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากกันทละจะมุ่งไปสู่ที่บ้านหลักด่าน อันนี้ครับสวัสดีนะครับสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
A few moments later.
The next day.
วันนี้ก็ตื่นมาแต่เช้า มาหา กับข้าว
โอ้ยใครมายามเนาะ มีคนขโมยไปแล้ว
นะ
เออ ไม่มีเลยปลา
มีไหมได้อยู่ ในเมนูเช้า
เขาไปก่อนแล้วเขาไปก่อนแล้วเขาไปได้
ครับ
ตอน เย็นๆค่อยได้ ตอนเช้าไม่ค่อยเข้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกปลา ปูนี่
ไปดูปลาไหลนู่นหาปลาไหลนู่น
อากาศยามเช้า ดีมากครับ ปีนี้ รู้สึกว่าน้ำที่นี่จะดี ผมมาปีก่อน มาช่วงธันวา น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปีนี้ไปที่ไหนก็จะเห็นแต่บ่อน้ำเต็มกันทุกบ่อเลย ถนนสอง ฝั่งเส้นนี้จะโค้งซ้ายโค้งขวาแล้วเวลาขับรถทีมันสวย ที่ผมชอบมาก คนแถวนี้ เช้า ก็ออกมา ก็เขาจะออกไปหาปลาตอนประมาณตีสี่ตีห้าเหมือนพ่อเมื่อคืนผมตื่นไม่ทันไปเขา ออกไปหาปลาไหลออกไปหาปลาทั่วไป ไอ้ข้อดีของที่เนี่ยนะที่ผมคือมองเห็นก็คือน้ำใจ ของ ชาวบ้านเดียวกันอ่ะอย่างผมไปเมื่อกี้ตอนเช้าผมไปกู้ปลากับพ่อใช่ไหม แล้วปลาเนี่ยเขาเรียกอะไรเขาเรียกไซดักปลาเนี่ย มันมีสองอัน ไซดักปลามีสองอันดักไว้ตรงท่อน้ำผ่าน เสร็จแล้วเขาดักทิ้งไว้ พ่อเขาไปกู้ช้าเหมือนเขาตื่นสายเขาไปกู้ช้า พอไปกู้ช้าเสร็จเนี่ยมันก็มีชาวบ้านคนอื่น เขาก็ไปเอาไปกู้ตรงที่พ่อเขาดักไว้ พ่อบอกว่าเอาก็เอาไปไม่ได้ซีเรียสเรื่องของเอาปลาไป ให้เขาเอาไปกินโอเคหมด ถ้าคนเอาปลาไปกินได้หมด หรือเราดักไว้ใครเอาไปกินก็ได้หมดก็คือแต่อย่าเอาขอเก็บไซไว้ให้เขาอย่างเดียวพอก็รอบหน้าเขามากู้เขาก็จะได้ มีปลากินส่วนใครที่ต้องการเอาปลาไปกินหรือว่าไปขายก็ได้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เอาไปได้เลยแต่ขอให้เก็บไซไว้ให้เขา ผู้พิชิตกองฟาง กลัวมืดว่ะ ปลาเลย
ปลาคอ
ปลาข้อหรือปลาช่อนบ้านเรานะครับ คุณคิวขอไฟหน่อย
นี่
ตัวมาอะไรเนี่ย อันนี้
อันนี้โลหนึ่งครับ
โลนึงอันนี้เชฟเนยกำลังทำอะไรครับ
หั่นตะไคร้จ้า
ครับวิธีการถอนเกล็ดปลา
ถอนเกล็ดเงี้ยถอนเกล็ดปลาเป็นต้นไม้เลยถอนเกล็ดปลา
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ปลาธรรมดานะปลางอน แห่ปลาคอ มันเกี่ยวปลาและปลาคอ
ปลาคอ
ดูเลย ตัวแน่นฝ่าตลาดนะ นี่ปลาเป็นของป่ะเนี่ย โอ้โหเนื้อแน่นจริงๆดูเลย
ระวังมันบาดมือ
ผมผ่านไม่ได้ขนาดนี้ได้อันนี้
โอ้ยแม่ไม่ได้ใส่ไป
เชฟจะทำอะไรนะ
ตำเครื่องจ้าตำเครื่องหนึ่งปลา
ตำเครื่องเพื่อ อะไรหมักภาษาเขาเรียกอะไรภาษาลาวอ่ะ
หมักปลา ก็มักปลานั่นแหละ
เอื้อม
เหยียบปลา
เอียบปลาคือการหมักปลา
ปลาหล่นหม้อ
อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก ผมจะได้กินปลานะคราวนี้แหละ มีของคาวก็ต้องมีของหวาน อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย ของหวาน อันนี้จะเป็นบวดมันนะครับ บวดมัน
ข้าวข้าว
อันนี้นึ่งข้าวที่เหลือจากเมื่อเช้าใช่ไหมครับ เพื่อให้มันนิ่มขึ้นเนาะ
นี่ ใจ
เคล็ดลับความนิ่มของข้าวเหนียวอีสาน สุดท้ายก็ ถึงเวลาแห่งความสุขคือการ ชิม แจ่วแซ่บๆผัก
แยว
แจ่วแล้วก็ผักสดๆทุกอย่างเกิดจากการปลูก เนื้อแน่นเดียวดูเนื้อนี่ดูเนื้อแน่นมาก ดูแล้วใส่ไปตรงนี้ คือไม่เหมือนปลาเลี้ยงแน่นอน หนึ่งคำเราจะรู้ว่าปลานาปลาเลี้ยงต่างกันแค่ไหนต้องลองชิม
เดี๋ยวลอง อืม
ปลาข้อหรือปลาช่อน บ้านเขาเกิดจากท้องทุ่งนา แซ่บอีหลี
บอกก็ไปเอี่ยม งั้นไก่เดี๋ยว
ความสุขของครอบครัวคือการ กินข้าวพร้อมหน้ากัน แซ่บหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา เอามาเดี๋ยวไปแบ่งน้ำจิ้ม เอาผักออกนั่นแหละ
ยัดเข้าเบิดตั่ว
A few moments later.
นี่คุณแม่บุญหลัดนะครับ แม่อะไรทำอะไรเนี่ย
เย็บผ้าปูที่นอนปิกนิก
วันหนึ่งเย็บตกมาอะไรครับเนี่ย
ประมาณถ้าขยันก็ประมาณ30 ผืน
30 ผืน
ถ้าไม่ขยันปกติก็20 ผืน
ตกเป็นรายได้วันเท่าไหร่ครับ
วันละ200
200นะครับ อันนี้ที่บ้านรับเย็บ ที่นอนเนาะ นะเย็บปลอกที่นอน ไอ้น้องแมนทำอะไรลูก ปิ้น นี่
เออนั่นล่ะ
คุณพ่อ
ถ้าพี่น้องแยมแม่ก็แม่คนไหนพามาแอม
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับ เสียดายนะครับผมทริปนี้อ้นต้นไม่ได้มาด้วยนะครับผมมาคนเดียว สำหรับท่านที่ถูกใจนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เรานะครับด้วยการกดติดตามกดถูกใจนะครับแล้วก็กดกระดิ่งติ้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 งไว้ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อ ดูคลิปต่อไปนะครับผมต้องการให้เราไปที่ไหน ไปหาใครไปทำอะไรที่ไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมขอขอบคุณมากครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมในการกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เนไอสิขาดใจตายย้ อนมาปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เนไอสิขาดใจตายย้อนมาปูนี่ปี